ตั้งละ
ระวัง monster เลยพรุ่งเช้า
เปอร์ครับ
<laughs> อยากเกิดไบโอมซากุระหายากมาก
ผมได้ถ่านเลย
มีคนทำกล่องคราฟยังอ่ะ
ทำแล้วทำแล้ว
<laughs>
อ๋อเดี๋ยวแหละ สร้างบ้านบนดินเลยดีป่ะ
น่าจะ work กว่า
ท้องฟ้าบัก
ใช่มัน bug อะเป็นสีดำ
สงสัยนี่ต้องลองเข้าใหม่ละลองดูไหม
ได้ลองดู
ลองลองลอง
น่าจะเป็นเพราะ texture ด้วย
เฮ้ยทำไมมอนมันตาเรืองแสงอะตามันเรืองแสงในความมืดอะโคตรเท่ โอ้ยจะตายชิบหายแล้วอยู่ในถ้ำอยู่ในถ้ำ
โอเคเดี๋ยวผมผมมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมี spawn มี spawn มี spawn
ฟอร์สปอน
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
ข้างล่างข้างล่าง
ผมไปไม่ดับ
ไม่คือคือหัวใจอะตอนเนี้ย
สเกลสเกลสเกล
ลึกมาก อ่า
<laughs> ไม่ตกมาตาย
มีมีตัวใส่ใส่กล่องเงินแบบเต็มตัวนะ
เฮ้ย
นี่ใส่กล่องทองเต็มตัว skeleton ข้างหลัง
กี่กำลังเซฟ
โอ้ตายต้องต้องไปต้องไปเพราะมีของเยอะมากไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ระวังผัก นี่ต่อต่อบล็อกเก็ตให้ตายไปละ ขอโทษ
ฟังแบบตายของไม่ตอบตรงไหนอะ
กิฟ
เซฟอยู่เมื่อกี้
เราของไม่ดับ
กิฟ inventory
No! God, please, no! No! No!
โอ้โดนลุมโดนลุม
มาอยู่มาทำมือแล้ว มันเก็บ
โอเคผมรอดแล้วตอนนี้
เก็บเสร็จแล้วก็ฆ่าตัวตายเลยก็ได้ บัก ยิงโคตรแรงหมดยาก
ลงพร้อมกันสามคนอะ
โอเคผม save แล้ว มันโดนที่ขุด
เออมันขโมยที่ขุดเหมือนกัน
โอ้
ไม่ใช่ลงลงเข้ามาในไมน์คราฟ
แต่ตอนนี้ ตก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 ใจ
เยอะมาก
skin ได้เดียว
<laughs>
อ่าลงถ้ำข้างล่างเลยเพราะว่าถ้ำใหญ่ใหญ่มาก
สามรอบ
มันตกมันตกมาตายแล้ว
เจเหล็กเจเหล็ก
เริ่มครับของกัน เดี๋ยวตั้งหลักแถวๆนี้เฮ้ย
เฮ้ย อ่า
<laughs>
ผิวท่านเราทำลาย
สำรวจถ้ำยาวๆเลยใช่ปะ
ใช่
ทำนี้
เรือเต็มถ้ำเลยแล้วแล้วก็ค่อยขึ้นไป
ข้างล่างเป็นไงบ้าง
ปกติดีอยู่ เอ้ยเอ้ย creeper ข้างบนไหนเดียว creeper ข้างบนหัว
ไอ้
เฮ้ย creeper creeper
เฮ้ย
ยังไม่เริ่มยังไม่เริ่ม
บ้าเนี่ย
เออ ไว้ได้กอดท้อง
ในกล่องมีพวกเนื้อหมูอยู่นะ
เนี่ยพี่มีเตียง
นอนเลยก็ได้ให้เช้าเลย ซอมบี้เต็มบุตรบุตรทองอีกชาน โอ้แต่ว่าไม่ drop
กันแล้ว
ลบหนึ่งร้อยเฮ้ยเจอเพชร
Yeah, boy.
นี่ฟาร์มเสร็จแล้ว สลาม
หาที่สร้างบ้านได้แล้ว